สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark ค่ะ เป็นใบ้สิคะ
สวัสดีค่ะ ลืมตื่นหมู่บอกกันเลย จึงก่อนนะจ๊ะ
จึงก่อนค่ะ อุตส่าห์ให้เวลาบอกมื้อนี้ทำตาส่องใส่แว่นตาคือๆ นะจ๊ะ เด้อ เพราะว่ามันแดดมันส่องหัวล้าน เข้าตามันก็เลยสิแสบตาจ้ะ ก็เลย
บ่ไปเลี้ยงควายบ่
อุ้ย นั่งที่ไปอันเอางัวเอาควายเข้าคอกจ้ะ เพิ่นว่าต้องเอิ้นมันถืกเด้ว่าซั่น อัน อุ้ย อากาศดีลมดีจ้ะ เบิ่งแน่ ไขมันกระสวดหมุกกุกตัวกันจ้ะ สิพาอันไปเก็บอันผักขมจ้ะ
ไป
ไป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 กันเลยจ้ะ พาอีซิมเข้าป่าจ้ะ โอ้ แม่นลงทะเล
บ่แม่นสมศรีกับสมทรงบ่นะ
บุญทรงกับสมทรงจ้า โอ้ย พวกนี้เอา อันนี้สมทรงจ้ะ น้องลาตั้งให้ อันนี้บุญทรงจ้ะ บุญทรง
สมทรง
บุญทรงกับสมทรง ไปเก็บผักกันทะเล เขาเจ้าขึ้นหัวบ่ตะกร้าจะพักจะเอา ได้ยินบ่ล่ะจ้ะ ย่างไงเฮ็ดย่างงั้นแล้วล่ะ มันสิบ่ได้ยินพวกแกเว้า เพิ่นบ่สิว่าอันเสียงคือบอกว่าสัตว์ เพิ่นบ่สิว่าเด้จ้ะ อันโอ้ย แว่นตาก็บ่อยู่ดังดอกจ้ะ แนวซ่านดังบ่มี หมู่เพิ่นดังโด่ง เจ้าของซ่านดังมันอยู่ขึ้นแต่แว่นตาสิล่ะจ้ะ
ยันฮี
อันมันบ่มีเงินนี่ล่ะจ้ะ จักสิไปยันหม่องใดจังสิได้เงิน
เดี๋ยว
ฝรั่งเขาเจ้ามาหาอาบแดดจ้ะ พูดพุ่นน่ะ หอม หอมดอกกุหลาบจ้ะ หมากมันนี่ก็เอาไปเฮ็ดเป็น เฮ็ดอิหยังก่อนละล่ะ
น้ำหอม
ดอก
หัวน้ำหอม
หมากมันเอาไปเฮ็ดอันนั้นไหม
น้ำมันทาผิวบ่
มันอะไรมาแล้วเห็นไหม ไปเฮ็ดแยมจังซั่นไหม
โอ้
เอาที่ เออ อันมันเหลืองๆ อันแยมเหลืองๆ ที่กินกับปลาน่ะนี่แหละ เอามาเก็บอันบ่หน่วยมันนี่ หน่วยมันเวลาหน่วยมันเนี่ยแห้งแล้ว อันแก่แล้วเขาก็มาเก็บเอา หอมๆ จ้ะ เบิ่งพุ่นน่ะ ดงมันพุ่นน่ะ โดดเข้าไปบ่ได้เด้อจ้ะ น้ำสิตำคุ้มตาเอา
บ่ว่าจะคุ้มตาแล้วมันตำอย่างอื่นพร้อมนะจ้ะ
ให้ก็หมายองพุ่นละจ้ะ มุนอุ้ยปุ้ยพุ่นแล้ว
อะไรคือหมุนอุ้ยปุ้ยคะ
เละตุ้มเป๊ะค่ะ เห็นผลมันไหมจ๊ะ ผลของกุหลาบจ้ะ บ่แม่นหมาก มันเนี่ยคนไทยเพิ่นกะสิว่า น้องจอยอะไรคือหมากคะ คือผลไม้จ้ะ มันเป็นผลจ้ะ มันมีหมากมีผลค่ะ ผลนี่เขาไปทำแยมนะคะ
ต้องรอให้มันสุกก่อนเนาะ
ค่ะ ต้องรอให้มันสุกให้มันแก่ก่อนค่ะ
สุกแล้วกินเลยได้ไหมคะ
กินเลย
ตายค่ะ
มันฝาด
ฝาดสิคะ อ้าว มันฝาด
อ้าวเฮีย เอา ขอโทษจ้า น้ำตำ ขอโทษขออภัย อุ้ยเนาะว่าจะไปเสียบหูให้หมู มันเลยตำมือเจ้าของขอโทษนะจ๊ะบอกบ่ม่วนตายแล้ว บอกไปแล้วบัดนี้ขอโทษ
ตกเข้ามาจ้ะขอโทษขออภัยหลาย
มาจ้ามาทั้งพี่สิพาไปเก็บผักขมก่อนสิบอกบ่ม่วนหลายคำกว่านี้ โอ้ยเนาะ ทางมันตำมือกันน้ำกัน แล้วล่ะกอมันอยู่ไสล่ะคะมันฝรั่งนอนทับเละหมดเลย ผักขม เป็นตาย่านพุ่นน่ะกอข้างหน้าพุ่นน่ะไปไหมครับ
ซิมแล้วคือแบกกระตาให้หนูดีแท้มื้อน่ะ
ลองมึงกันแล้ว
เอ้า มันมีแต่กกมัน มันไม่มี
ไง
ยอดมัน
มันไงแยงมันน่ะ เบิ่งแน่นี่จ้าสะออนบ่นี่เบิ่งแน่นี่ ขนาดทะเลเด้อนี่จ้าเด้อเบิ่งแน่นี่ โคตรโพบักโม่บักแตงเบิ่งแน่ โอ้ย ใบมันน่ะนะ นะจ้า เขียว อวบอัน มันน่ะเข้าแล้วเนาะจ้า นี่แต่มาหาเก็บแล้ว โอ้ย เบิ่งงาน งานแห้งบ่ได้จะได้มาหา
เบิ่งงาน
พุ่นน่ะจ้ะ โอ้ย งานแห้งบ่ได้พุ่นน่ะจ้ะ สะออนคือหยังนี่ ให้ก็ใบตาล ที่พ่อเขาเอามาโพสต์ฝรั่ง ยังเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ขากล้องเด้อ ลมพัดเสียงอีกหน่อยครับ ลมพัดเสียงกัน ลมพัดสมทบอีกแล้ว
ผักลิ้นปี่เนี่ย ผักลิ้นปี่ ผักลิ้นปี่เอาไปออมใส่หนู
ลอยแต่หนูอยาก
เอาก็ยังยางมาไก่ผักขมมันอยู่ทางไหนล่ะคะ พุ่นน่ะกอหนึ่ง พุ่นน่ะข้างหน้าสองกอ พุ่นน่ะเขา
อุ้ย ธรรมชาติไหม ใช่ ให้คนแม่พี่น้องเบิ่งบ้านนำเวลา
จะเห็นบ้านเพิ่นที่นั่นบ่ เพิ่นเอาเฮกมาใส่นั่นนั่นน่ะ
บ้านสวย บ้านพักตากอากาศ บ้านพักเนี่ย บ้านพักตากอากาศ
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 เออ บ้านพักตากอากาศแล้วว่าจังซั่น มันบ่งามดอก เล็มให้น้องจ้ะ น้องมักกิน เดี๋ยวเขาสิมาถือกล้องให้ รอบนอกมันนะคะ
คนเห็นมาเพิ่นก็เฮ้ย ตำบ่หุง ตำบ่หุง
ผักขมทะเล อ๋อ มันสงสัยมันสิอยู่เกาะพุ่นแล้ว เราต้องย่างขึ้นไปเขา เบิ่งนี่ล่ะอ่อนๆ นี่ กั้งโกบเบิ่งก่อน ได้ยินเสียงผู้ชายไหมจ๊ะ
ได้ยินเสียงผู้ชาย
เธออยู่ไหน ฉันเจ็บคะน้าอยู่บ้านหน้าบ้านเธอ เอาไปนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวสมศรีเขาสิถือกันอีโต้มาทางพี่มันยากอีก
บ่ยาก เดี๋ยวสมทรงรับเอง
มันบ่แม่นขวัญป่านาดำเด้อเฒ่า มันสิได้โดดใส่ปานนั้น มึงเนี่ยจ้ะ เอาไปละเฒ่า
เอาละ
ไป ไปยังลบขึ้นไปละ มาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่ง พ้อหยังเนาะบัดนี้คะ
ผักขมทะเลจ้ะ
ผักขมทะเลจ้ะ เดี๋ยวก่อน
บ่ได้ยืนเก็บแล้วบัดนี้นั่งเก็บจ้ะ
พุ่นน่ะนั่งง่อยหินเก็บคือๆ ได้เดี๋ยวนี้จ้ะ
สบายคัก
พุ่นน่ะ กอบักใหญ่ตะวัน เป็นดอกแล้วจ้ะ แต่ว่ามองอันบ่อนมองอันอ่อนก็มีอยู่จ้ะ เล็มเอา
เล็มเอา แต่ว่าดอกมันแซ่บเด้เฮ้ย
แม่นบ่
ดอกแซ่บ ดอกแซ่บ
อ้าว เก็บเอามองอันนั้นดอกที่มันบ่ยาวๆ แม่เฒ่า
ดอกมันยาวๆ
ปาด <coughs> ตั้งอันผักคะน้าก็อยู่ร่วมกันจ้ะ พุ่นน่ะ ทั้งดอกแก่มันแล้ว แต่ว่าเลือกเอามองอันอ่อนๆ มันจ้ะ บ่ได้เอาดอกแก่ยาวๆ มันดอก
อ่อนมันได้
บ่ อันมันยาวพอเท้าเห็นบ่นั่นน่ะ
อันไหนล่ะ
นี่เห็นไหมนี่
อ๋อ
นี่ นี่ ซุ่มนี่จ้ะ เบิ่งอันนั้นเห็นบ่นี่ มันนี่เห็นเท้านี่จ้ะ
จังซี่ล่ะ
บ่บักใหญ่
เฒ่ามากก็เห็นแต่อันหยังก็เฒ่า
ๆ พอแต่แนวเฒ่าๆ คือเจ้าของ คักแท้เด้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปใส่ก็เห็นแต่เฒ่า
ๆ มื้อนี้พาน้องหลามานั่นเก็บสารพัดผัก จะเห็นอิหยังก็สิพาเก็บหมดละมื้อนี้ สิได้ฟิลนะ นางอยากได้ฟิล <coughs> ปาด จอยยืนอยู่นี่ ตาจอยเป็นปิ้งปิ้งใส่กับคะน้ากอพุ่นจะดอกสับลาบอยู่พุ่น <laughs> เอ้ย
โอ้ย แต่เพิ่นไปกับมาตามเฮ็ดนี่เลย เฮ็ดหยังก็เป็นผัก ผักไก่มาได้ก็เลี้ยง
ว้าย
พี่น้องเอ้ย
มันสิกันนั่นเกินรัศมีสายตาขาเหียนไปได้ติจ้ะ <laughs> ขายาวๆ เขาเจ้านั่งเก็บขาเหียนยืนซ้อมเบิ่ง อันทางคุณอันฝรั่งเขาเจ้าก็เก็บอันดอกไม้ไปใส่แจกันบ้านเขาเจ้าจ้า
บ่ได้สูนเด้อจ้า บ่บอก
โอ้ย ไอ้ทิดน้องหลาดิโทรมานำแต่เมีย คิดฮอดเมียแท้เนาะ ก่อใหญ่ก่องามเนาะเฒ่าเนาะ
งามแฮงงามคัก
เสียอย่างเดียว เฒ่าคือเจ้าของ
ค่ำกะเฒ่า สองค่ำกะเฒ่า เฒ่าก็มีหัวใจนะจ๊ะ
นั่น เศร้าเอาแล้วล่ะเฒ่าขอโทษ เอา ไม่มีเฒ่า เอาไปแล้ว แต่ว่าดอกกันอ่อนมันก็ลวกแซ่บได้เนาะ
แม่น แม่นแซ่บดอก
กำลังอ่อนๆ แต่ว่าอันซุมมันข้างล่างนี่ยาวหมดแล้วจ้ะ
ยาวหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้อยู่ทั้งกอนี่
ทั้งกอนี่อ่อนๆ อยู่ เก็บม่วนคักน่ะ ฝรั่งเขาเจ้าก็ย่างแตกสัสๆ มื้อนี้แดดดีเขาเจ้ามาออกกำลังกายจ้ะ
พ่อแม่พี่น้อง มาพักเบรก พ้อผักกะเดา เอาเก็บผักกะเดาก่อน เดี๋ยวอันเบิ่งแน่นี่
เดี๋ยวมื้อหน้าจังไปเก็บอันผักขมต่อ มาเอากะเดาก่อนจ้ะ
แม่นแม่นแม่น นั่งละ นั่งได้ดื่มน้ำละ คือจังสิตาสิหลับเนี่ยจ้ะ ม้อยม้อยลง
อันนั้นว่าสิไปนั่นเก็บอันนั้นผักขมต่อ อันนั้นพากันโงยลงกันโขดหินกันเลย <laughs> จากป่าผักขม <laughs> มาจ้ะ มา
มาเบิ่งเลยนี่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันนั่นแก่เบิดแล้วล่ะ แต่มีอ่อนนิดๆ หน่อย
ๆ อันอ่อนก็อ่อนอยู่เนาะจ้ะ พุ่นพุ่นพุ่นเพิ่งเทิงพุ่นเฒ่า พี่เห็นโอ้ย อันนี้มันบังอยู่พี่จ้ะ มันอ่อนอยู่พี่
เก็บพอได้ไปกินกับลาบ
เอ้า ใส่ละหมากมันอยู่ใส่ละวังหนึ่งเฒ่า ซ้อหมากมันดู
ใส่
นั่นนั่นนั่นน่ะ เป็นพวงอยู่นั่นน่ะ
ละโอ้ นี่
เห็นบ่จ้า เห็นบ่พุ่นน่ะ นี่ หมากมันนะคะ หมากสะเดาจ้า
เดี๋ยวให้มันแก่ เดี๋ยวสิมาเก็บให้เด้อจ้า อันนี้มันยังอ่อนอยู่
ใจเย็น ใจเย็น เป็นพุ่มเป็นพวงได้อยู่ดอก สามถุงปุ๋ยปานพุ่นล่ะ
โอ้ย ได้เสื้อผ้าเมือนำบ่น้อ
บ่ต้องเอามาดอกเฒ่า ไปขอพี่บุญมีเอา <laughs> พี่บุญมี
พี่บุญมีจะเตรียมกางเกงในไว้ข่อยนะ
ขอโทษจ้า
เสื้อในก็ต้องเอายางตายนะคะ เพราะว่ายางอันนี้ใส่บ่ได้จ้ะ ยางปกติใส่บ่ได้
เห็นบ่ อันมังนึงมันบังอยู่นี่ เห็นบ่เนี่ย
ใส่เลย
นี่ก็งาม
นี่สิล่ะ โอ้ ยอดเก็บมันแตก มันแตกยอดออก งามอยู่พ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ ยอดอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ย
อันผู้ถือถุงก็ถือถุง
อุตส่าห์ทางขาไว้แล้วนะ
ทางขา
ทางถุง
ทางถุง บ่แม่นทางถุงเลยจ้ะ ทางขา น้องทางถุงมันยังคือทางถุงก็ได้
นี่พาน้องเยี่ยวแต่หัวแห้งไร เดี๋ยวน้องมันเยี่ยวใส่ส่ง
เอ้ยก็ว่าสิใส่ถุงอยู่เป็นหยังเอา มีถุงสองหม่องบ่ว่าซั่นดอก ทางจังซี่ว่าซั่น อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
จากผักกระเดาอันกระโดดใส่ต้นกันนั่น เอ้ย จากผักขมกระโดดใส่ต้นกระเดา มาไป
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ฝากกดกระดิ่งติดตามแหน่จ้า จ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า